สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการให้คำปรึกษาเพื่อครูยุคใหม่ค่ะ สำหรับตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่2นะคะ พูดถึงเรื่ององค์ประกอบของการให้คำปรึกษาค่ะ องค์ประกอบของการให้คำปรึกษาจะประกอบด้วย 4 องค์ประกอบที่สำคัญค่ะ คือ องค์ประกอบที่ 1 คือผู้รับคำปรึกษา องค์ประกอบที่ 2 คือปัญหาของผู้รับคำปรึกษา องค์ประกอบที่ 3 คือผู้ให้คำปรึกษา และองค์ประกอบที่ 4 ก็คือปฏิสัมพันธ์ของผู้ให้และผู้รับคำปรึกษา รวมทั้งปัจจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ผู้รับคำปรึกษาเราเรียกว่า Counselee หรือ Client เราจะใช้ตัวย่อว่า CE หรือ CT ในที่นี้เราจะใช้คำว่า CT นะคะ ลักษณะของ CT นะคะ หรือลักษณะของ Client จะเป็นผู้ที่อยู่ในสภาพที่กำลังเผชิญกับปัญหา ผู้รับคำปรึกษาเป็นผู้ที่กำลังเผชิญอยู่กับปัญหา ลักษณะของผู้ที่กำลังเผชิญกับปัญหา บางคนรู้ตัวว่ากำลังมีปัญหากำลังอึดอัดคับข้องใจ แต่บางคนใช้วิธีกลบเกลื่อนที่จะไม่ยอมรับปัญหาเหล่านั้น และบางคนมีโลกใหม่ ไม่คิดว่าตัวเองมีปัญหาเลย ซึ่งต้องการผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่จะดูแล ซึ่งในกรณีนี้จะไม่อยู่ในส่วนของการให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยาที่จะพูดกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นผู้รับคำปรึกษาในที่นี้จะเป็นคนปกติค่ะ ลักษณะที่ 2 สถานะของผู้รับคำปรึกษาจะเกิดขึ้น เมื่อขอรับความช่วยเหลือจากบุคคลที่ตนไว้วางใจ หรือศรัทธา ซึ่งการให้คำปรึกษาจึงเป็นเรื่องของความสมัครใจ 3 ค่ะ อาการของผู้ที่มีปัญหานี่เราสามารถสังเกตได้คือ อาการของผู้ที่มีปัญหาเนี่ยเราสามารถสังเกตได้คือหน้าตาบึ้งตึง เศร้าหมอง พฤติกรรมที่แสดงออกอาจจะก้าวร้าวแยกตัวเสื่องซึม การแสดงออกทางด้านสติปัญญาก็จะดู ขาดความรอบคอบขาดความเป็นเหตุเป็นผล ด้านจิตใจก็จะรู้สึกท้อแท้หรือร้อนใจ ค่ะ 4. อาการที่ไม่พึงประสงค์ของผู้รับคำปรึกษาไม่ใช่สาเหตุของปัญหาแต่อาการนั้นเป็นผลของปัญหาหรือปัญหานั้นเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์นั้น 5. ผู้ขอรับคำปรึกษาอาจจะมีอาการสับสน มีการตีความและประเมินตนเอง สภาพแวดล้อมที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงได้ 6. ผู้ขอรับคำปรึกษาเป็นเอกัตตบุคคล ที่มีความแตกต่างระหว่างบุคคล จนไม่มีใครที่จะแทนใครได้ หรือที่เรียกว่าเป็น unique person ข้อที่ 7 ผู้ขอรับคำปรึกษาเป็นเพียงผู้เผชิญกับปัญหา ซึ่งนับเป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติของมนุษย์ ผู้ขอรับคำปรึกษาจึงยังคงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และมีเกียรติยศแห่งตน